มาจ้า
เกม Gobblet Gobblers
Gobbler จอมเขมือบไปเริ่มเลยละกัน
Lady First
เอ้ยฉันก่อนเหรอ
เชิญ
คือเราจำเป็นต้องวางตัวเล็กหรือตัวใหญ่อะไรยังไงไหม
ตัวอะไรก็ได้วางเถอะ
ตัวไหนก็ได้ใช่ไหมแต่ฉันแบบขอเป็นแบบตัวเล็กก่อนเลยละกันนี่ เธอกินฉันเลยเหรอเธอมาถึงเธอกินเลยเขมือบฉันเลย
เฮีย
ได้ ฉันก็กินเธออีกนี่
แล้วแต่เลย อืม
เฮ้ย ไม่เบาอันนี้ละกันนี่
อืม
เฮ้ย ถือว่าร้ายกาจ
ตอนเธอเล่นไม่จำเป็นต้องเอาตัวใหม่ลงนะเธอขยับในนี้ก็ได้
ฉันเอาลงก่อนละกันนี่ ฉันไม่ขยับ เฮ้ยในการเล่นในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะสามารถทำได้ก็คือว่าเอาตัวใหม่ไปวางหรือเอาตัวใหม่ไปกินหรือจะเอาตัวในเนี้ยเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ใช่ไหมโอเคป้องกันก่อนนี่ แปลกๆแปลกๆแล้ว
ไม่มีอะไรแปลก
<laughs> ใช่อนาคตรำไรรำไรหรือเปล่าฉันขยับในนี้ได้เนาะ
อืม
แต่ฉันจำไม่ได้ว่าข้างในคืออะไรอันนี้แหละที่เป็นความยาก
เออ จับแล้วจับเลยนะจับแล้วจับเลยนะ
อ๋อใช่ในกติกา
อ่ะหยิบแล้วหยิบแล้วยกเลย
ในกติกาบอกว่าถ้าหยิบแล้วหยิบเลย
เออหยิบเลย
ตึง
เออยังรอดอยู่
โอเค
แต่ฉันชนะแล้วไง
อ่ะ
ดึงดึงดึงพี่บอลชนะจ้ะหนึ่งศูนย์
<laughs> แรงมากขอสามเกมอันนี้คือตาที่หนึ่งโอเค
ไม่รู้จะถึงสามเกมหรือเปล่า
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ reset reset ตาที่สอง
Lady First
ฉันอีกแล้วเหรอเฮ้ย
เชิญเลย เปิดก่อนได้เปรียบไง
ฉันเอาอันใหญ่ก่อนเลย ฮึมฉันทำได้ฉันทำฉันกินเธอก่อนเลยค่ะ เอ้ย
กินได้คนเดียวเลย
แฟรบ เฮ้ย ฉันบล็อกก่อนเลยจ้ะฉันรู้แนวทางของเธอ
อ่ะป้องกันก่อน
ดีใจ ดีนะที่เมื่อกี้จำว่าตัวเองอ่ะอันนี้คือเป็นสีส้ม รถไม่ไหวหนึ่งหนึ่ง
พลาด พลาดและ
เสมอจ้ะ ตาตัดสินจ้ะ
Lady First ให้เลยสามรอบ
เอ้ยให้เราอีกก่อนเหรอเฮ้ยเราไม่อยากได้เปรียบให้เธอเริ่มก่อน
แล้วแล้วแต่
ฮึม เจอสิครับ วางใหม่แล้วกัน ฉันขยับของเธอได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อฉันต้องขยับของตัวเองเท่านั้นอ๋อในหนึ่ง turn คือทำของเราหยิบของเราไปวางหรือว่าขยับของเราเท่านั้นฉันทับจ้ะฮึม
เออดิตลกป่ะ เออสีตัวเอง
อุตะ บล็อกจ้ะ เขาขยับแล้วอ้าวคุณพี่
เอ้า
ไม่ต้องตัวใหญ่ก็ได้นี่จ้ะ
โอ้ยลืมข้างในมันเป็นสีส้ม
ตะเดิงตะเดิง เฮ้ยไม่น่าเชื่อพี่โบชนะจ้า
เนี่ยถ้าจำไม่แม่นพลาดเลย
ทีเด็ดก็คือว่าไอ้อันที่อยู่ข้างในนี่แหละมันจะเป็นเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถพลิกมาชนะได้
ใช่คือตัวพลิกเกมนั่นเอง
เออคือถ้าเราเปิดออกมาแล้วเราไม่จำว่าข้างในมีสีอะไรก็คือแบบนี้เลยจ้ะ
อืม เสร็จเลย
และนี่ก็คือความสนุกของเกม
Gobbet Gobblers
Gobbler จอมเขมือบ
เกมแปลจาก Tower Tactic Game
เป็นเกมที่สนุกเล่นง่ายแถมได้ทดสอบความจำด้วยใครสนใจเนี่ยไปหามาเล่นก็ได้นะจ๊ะ